สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตรหลังบ้านวันนี้นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับเสียงเจ้าห่านนั่นเองนะครับ ว้าวร้องเสียงดังมากเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับ ไข่ห่านนะครับเพิ่ง ไข่นะครับเพิ่งไข่ได้ไม่กี่วันนะครับช่วงนี้มันจะรู้สึกว่าจะดุนิดนึงนะครับเพราะว่ามันกำลังไข่นะครับ ห่านที่ผมเลี้ยงไว้นะครับเป็นห่านจีนนะครับ ตัวผู้2นะครับตัวเมีย1นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมไข่ห่านกันนะครับ นี่ไงครับ มันค่อนข้างหวงนะครับ ชอบมาจิกจิกขานะครับ นี่ไงครับ ไข่ห่านนะครับ เพิ่งไข่นะครับผม ห่านนี้ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับก็ประมาณ 7 เดือนแล้วนะครับเห็นไหมครับชอบจิกจิกขานะครับนี่ ครับชอบมาจิกขาเล่นนะครับ ว่าสงสัยหวงไข่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถ้ามันฟักไข่ยังไงนะครับผมจะให้เพื่อนชมนะครับสวัสดีครับ